เอามาดูฝนฟ้าอากาศกันสักนิดหนึ่งอยู่ๆก็มีพายุเสียงั้นแหละนะ
ใช่ครับ
ตอนแรกกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็รายงานกันสถานการณ์อากาศหนาวอากาศเย็นอยู่ทางตอนเหนือยอดภูยอดดอยนะนะครับซึ่งก็เย็นกันดี
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงวันสองวันมานี้เนี่ยในพื้นที่ต่างๆนะครับมาถึงกรุงเทพแหละลมค่อนข้างแรง
อืม ใช่ครับ
นะครับก็ลมเหนือก็ก็ก็ลงมาความเย็นก็ลงมาทีนี้ก็เมื่อวานนี้อุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์อากาศทีมงานขึ้นพายุชื่อรายอีขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับก็พยากรณ์อากาศว่าดูตอนแรกเอ๊ะมันจะมาไทยไม่มาไทยเนี่ยนะใช่ไหมภาพนี้ตกลงมันมาไหมป๋อง
อา ไม่มา
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่มา คุณ คุณผู้ชมดูตรงที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับตรงทางด้าน
ครับ
ทางด้านขวาที่เป็นจุดสีแดงเนี่ย
คือมันขึ้นฟิลิปปินส์มาก่อนถูกไหม
ใช่ครับ นั่นคือพายุแล้วจะเห็นเขาจะทำลูกศรไว้ฮะ
อืม
มันอยู่ตรงข้างๆเวียดนามอีกทีหนึ่งคือวันที่
ครับ
สิบแปด ก็คือเมื่อ เมื่อวานนี้คือจุดเริ่มต้นที่มีวงกลมสีเทาใหญ่สุด แล้วมันก็จะค่อยๆไปทางซ้ายนะฮะ ฉลับออก พอวันที่ ยี่สิบ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ย คือใกล้เวียดนามที่สุดแล้ว หลังจากนั้นฉลับออกไปทางขวามือ
ครับ
แล้วก็จะสลายตัวไป เพราะฉะนั้นสลายตัวเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมตอนตีหนึ่ง ไม่ได้เข้าประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย อ่าไม่ได้
อืม
ไม่ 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 ไม่เข้ามาถึงตรงนั้นนะครับ
แต่เวียดนามโดนนะ
เวียดนามโดนนะ
โดนแต่โดนไม่เยอะเท่าที่ดูน่าจะโดนแรงเหวี่ยงเพราะว่าเต้าหัวพายุมันขึ้นไปทางไหหลำนู่นน่ะ
ครับ
ของจีนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็น่าจะสลายตัวไปในทะเลหรือไงเนี่ยดูนะเพราะมันจะเป็นตัวดีดี
ใช่ครับ
depression ใช่ปะ
ใช่ครับ เป็นตัวดีเข้าใจว่าจะกลายเป็น depression
อ่าก็อยู่ในทะเลไม่ได้มุ่งขึ้นไปขึ้นฝั่งทางไหหลำมันนะ
ใช่ครับ
อืมก็ปลอดภัยไปตอนแรกผมคิดว่าตอนแรกที่เขาแจ้งมานี่
ครับ
น่าจะเข้าภาคใต้หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเข้าภาคใต้เนี่ยมันก็น่าจะมาช้าไปหน่อยไหมเพราะว่าฤดูกาลตอนนี้ทางใต้ก็ฝนก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ
อืม ใช่ครับ
นะตกลงไม่มานะ
อืมก็ ไม่มานะครับ กรมอุตุยืนยันบอกว่าพายุหมุนเขตร้อนนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะกระตุ้นให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น อันนี้ไม่ทำให้เกิดฝนครับ แต่ทำให้อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนชาวเรือช่วงนี้ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับ
พายุราอีนี้ก็จะมาสิบแปดถึงยี่สิบสอง
คลื่นจะสูงสักประมาณทำให้คลื่นลมสูงขึ้นนะ
ใช่ครับผม
ประมาณสักสองเมตรอ่าวไทยนะอันดามันก็หนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ดีฮะทำให้มีลมลมเนี่ยลมมันเกิดลมช่วงช่วงวันสองวันนี้เราจะเห็นว่าในกรุงเทพมันมีลมพัด
ใช่ครับ
นะครับมีลมพัดเย็นทั้งกลางวันกลางคืนลมเนี่ยมันทำให้ความหนาวลงมาซึ่งคนต้องการตอนนี้กับสองก็คือว่าทำให้
ครับ ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นไง
เบาบางลงเพราะว่าก่อนหน้านี้อากาศมันนิ่งใช่ไหมครับฝุ่นมันก็เต็ม
ใช่ไหม ถ้านิ่งปั๊บก็ เรียบร้อยใช่
พอตอนนี้ก็ออกไปนะครับ
ได้ลมมาช่วย
ใช่ กลายเป็นผลดีนะครับ
เราติด
กลายเป็นเรื่องดี
อืม อ่าก็เป็นเรื่องดีไปนะมองในมิตินี้นะครับ